สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ พบกับ wangkham family เช่นเดิมนะครับ วันนี้วันมาทำงานนะครับ พักเที่ยงเราก็จะทานข้าวนะครับ วันนี้นะครับ มีเพื่อนนะครับ ในโรงเรียนเนี่ยนะครับ เพื่อนๆนะครับทำงานด้วยกันนะครับ ซื้อข้าวมาฝากเราสองกล่องนะครับ อ่าแต่ไม่รู้ว่า เป็นเมนูอะไรนะครับเขาไม่ได้บอกนะครับมานี้มาเราจะมาลุ้นกันนะครับ มีอยู่สองกล่องผมกับลูกนะครับว่าเขาสั่งเมนูอะไรมาให้พวกเราทานนะครับ โอเคครับเดี๋ยวไปลุ้นกันนะครับ มีสองกล่องนะ ครับมาลุ้นกล่องที่หนึ่งครับ กล่องที่หนึ่งอาจจะให้ลูกชายคนเปิดนะครับน้องพึกเปิดดูดี กล่องแรกคืออะไรลูกกล่องแรกคืออะไรที่เขาซื้อมาฝากเรา โอ้โหเป็นอะไรเนี่ย เป็นกะเพราหมูนะครับกะเพราหมูอันนี้เด็กน่าจะทานไม่ได้นะครับ น่าจะทานไม่ได้มีพริกเต็มเลยนะครับเอาไปลุ้นกล่องที่สองกันลุ้นกล่องที่สองเป็นอะไรลูกเป็นอะไรอ่าหยิบช้อนออกก่อน นะครับ อ่าซื้อมาฝากนะครับน้องทำงานนะครับ โอ้เป็นคะน้านะครับ เป็นคะน้าไข่เจียวนะครับอันนี้ของเด็กทานได้นะครับทานได้ นะครับน่ากินเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทานกันนะครับ <laughs> น้องเพิ่งจะลองทานกันไม่ได้แล้วลูกน่าจะมาครับมามาทานด้วยกันนะครับใส่ พริกน้ำปลาก่อนนะครับส่วนน้องไม่ได้ใส่ครับน้องทาน อ่าไข่เจียวนะครับ
ไหนเรื่องน้ำปลานี่เหรอ
ใช่พริกน้ำปลา
ใจไหน
อ่าใส่กับพ่อก็ได้ไหมเอากับพ่อไหม
เอานิดนึง
เอานิดนึงโอ้โหลงแล้ว
พอ
นะครับนี่เป็นพริกน้ำปลานะครับใครชอบเค็มชอบ ปรุงรสก็ใส่ได้นะครับผมก็ใส่ตลอดนะเขาให้มาก็ใส่นะ อย่างนั้นมันก็มีข้าวที่เป็นตัวจืดนะครับ ทานด้วยกันครับเพื่อนๆเมนู บางคนก็บอกเมนูสิ้นคิดนะครับ <laughs> แต่ผมว่าก็กินได้ตลอดเวลานะกับข้าวเนี่ย กินได้ตลอดเวลานะครับ มาเลยครับเปิบนะครับเปิบกันเลยนะพี่น้องนะเปิบกันเลย
ปิดกันเลย
<laughs> นี่ครับ อืมอร่อยครับ อร่อยมากเลย ครับ เมนูมื้อเที่ยงครับ
หวานมากพริกอ่ะ
อืม เวลาทำงานเนี่ยผมจะทานข้าวเจ้านะครับ แต่เวลากลับไปบ้านผมจะทำกินเองนะครับกินเอง อันนี้ไม่มีเวลาครับรีบทำงาน ฝากท้องกับแม่ค้าในหมู่บ้านนะครับ ประวันประวัน <laughs> อยากกินคะน้าลูก เผ็ดลูกลองดูไหมเผ็ดเผ็ดเดี๋ยวนะ
เอาพริกนิดเดียวก็พอแล้ว
อืมเป็นเดี๋ยวก่อนลูกลองชิมดู เอากินเผ็ดจะได้แข็งแรงเร็ว จะได้โตลูก
เพิ่งกินพริกพริกเพิ่งกินพริกของเพิ่งไปสองอัน
เดี๋ยวลูกมีสองอันเลย
ใช่อันใหญ่
อืมอันใหญ่เลย พริกแห้งลูกพริกแห้ง
รอบนี้เผ็ดแล้ว
จะได้ไหม
น้ำเปิดให้หน่อย
ทานน้ำลูก มาเผ็ดจริงแล้วเผ็ดจริงแล้วเผ็ดจริงแล้ว <laughs> ปากแดงเลยเผ็ดจริงแล้ว อร่อยไหม อร่อยดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา
เอาอันนั้นเลยเลย โอ้โหลูกทุ่งมากลูกชายผม <laughs> กระดกเลย กระดกเลยครับ ไม่กลัวจะเผ็ด ไม่สนใจหลอดกับพ่อเลย
อยากกินหมูอ่ะ หมูโดนพริกด้วย
อืม น้ำหมูลูก อ่ะ อ่ะ
ข้าวอ่ะ
อืมข้าว นะครับ อร่อยเลย
ตรงช้อนมีพริกมีพริกด้วย
นะลูก อืม
กินข้าวเปล่าๆไปก่อน
พ่อของพ่อเคยสอนมาว่ากินพริกจะได้วิ่งเร็ว อืม
แต่เพิ่งไม่ชอบกินพริกเพิ่งเพิ่งก็วิ่งเร็วอยู่แล้ว
แล้วลูกอะไร <laughs> กินพริกจะได้วิ่งเร็ววิ่งเร็วไปไหนรู้ไหม
นะ วิ่งเร็วไปอวกาศ
<laughs> วิ่งเร็วไปหาน้ำ <laughs> มันเผ็ด
ขนาดพึ่งไม่ต้องกินพริก กินพริกพึ่งก็วิ่งเร็วอยู่แล้ว
แล้วลูก
ส่วนส่วนพริก อืมกินพริกแต่ไม่วิ่งเร็ว
อืม เป็นวิ่งช้าไหม
พริกไม่ได้ทำให้วิ่งเร็วแต่แต่ทำให้พ่นไฟ
พ่นไฟได้
ใช่
ควันออกหูเลยเผ็ด
งำปกติพริกก็หวานเหมือนกันนะ
เหรอ อืม กับสไตล์ครอบครัว wangkham family ของเรานะครับ <laughs> How to style ทานข้าวเที่ยง
งำงำ
ยังไม่ทานไข่เจียวลูกอ่าแบ่งให้เพื่อนกินด้วย อร่อยป่ะ
งำ
นั่นแหละ แนะนำเพื่อนด้วย อะไรไข่อะไรลูก ไข่เจียว คะน้าหมูอะไร
กรอบ
น้าหมูกรอบถูกต้องเลย พอแล้ว กินผักหนูดีกว่า ลดข้าวพ่อลดแป้งพ่อกินข้าวน้อยๆ กินผักไหมลูก
ขนมปังก็ทำมาจากข้าว
ใช่ จากข้าว เป็นแป้ง เปลี่ยนเปลี่ยนแป้งเป็นน้ำตาลทำให้อ้วน
หนูชอบหนูอยากกินขนมปังเนี้ยน่ะ
นี่รังไหน
ที่มันยาวๆแล้วมีรอยหั่นน่ะ
อืม อร่อยลูก อร่อยเลยดิฮ่าขโมยกินผัก น้องต้องกินผักมากเพราะว่าอ่ะ สักคำหนึ่งไม่ไม่มันไม่มีวิตามินนะถ้าไม่กินผัก
มา อยากกินผักกาด
กินผักอะไรนะ
กาด
อากาศ ตอนเย็นก่อน
แล้วก็แตงกวาด้วย
แตงกวาด้วยว้าวสบายอืมก็เลย
แล้วก็แครอทด้วย ปกติพึ่งไม่ชอบกินผักพึ่งชอบกินแต่แตงกวากับแครอทเท่านั้น
อืม ก็จัดว่าเป็นผักลูกแครอทแตงกวาก็ถือว่าเป็นผัก นะถือว่าอยู่ในกลุ่มของผัก
แตงกวาอร่อยสุดส่วนแครอทก็อร่อยหน่อย
เหรอ เหรอแสดงว่าชอบแตงกวามากกว่าแครอทเลย
ใช่ หนูอยากกินซุปแครอทนะ
ดูแครอทอีก
ซุปแครอท
อื ม อร่อยเลย ทำไมกินช้าจังเลยอ่ะ <laughs>
งำก็หนูชอบกินช้าอยู่แล้ว
อืม
โอ๊ย อร่อยมากินด้วยกันนะครับ
<laughs> ครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมทานอิ่มแล้วนะรอลูกก่อนนะครับลูกก็ทานอยู่นะครับยังไงก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับรับชมรับฟังนะครับกับช่อง wangkham family ของเรานะครับวันนี้ มาทำงานนะครับก็ได้คลิปจากห้องทำงานนี่แหละนะครับทานข้าวเที่ยง พอดีมีเพื่อนที่ทำงานซื้อมาฝากนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย นะครับรักทุกคนรักทุกคนนะครับ
เผ็ด
<laughs> เผ็ด